สวยงามค่ะตัวนี้สวยมากชอบ
ค่อนข้างละลายอ่ะ
กินน่าอร่อยมาก
อ่ะดูความฉ่ำ ความเจ็บความฉ่ำนี้ สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Eat Around Bryan นะฮะ วันนี้เราอยู่แถวอุดมสุข ยี่สิบห้า ครับ กับร้านที่ชื่อว่า Bakery by Au นะฮะ พี่อูอยู่ข้างหลังนะ พี่อูสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ต้องบอกว่าแบบ ที่นี่นะ เจ้าที่แรงมาถ่ายรอบแรกไม่ไม่ดังจ้ะขออนุญาตขอเจ้าที่ถ่ายทำด้วยนะฮะวันนี้นะฮะ
<laughs>
ก็คือร้านพี่อูเนี่ย bakery by Au เนี่ยถ้าคนที่รู้จักอยู่แล้วเนี่ย ก็คือเรียกว่าพี่อูเนี่ยก็คือขายตาออกบูธตามห้างเนาะ โดยปกติ แต่ว่าพอช่วงแบบโควงโควิดเนาะก็เลยได้มีโอกาสปรับปรุงบ้านตรงนี้อยู่อุดมสุข
โควิด ใช่ ใช่ค่ะ
ยี่สิบห้า ก็คือต้องบอกก่อนพี่อุเนี่ยโด่งดังเริ่มต้นอ่ะการทำ bakery มาจาก brownie ก็คือเนี่ยแหละก็เลยเมื่อก่อนชื่ออะไรนะ Brownie Factory Bakery by Au แต่หลังเนี่ยนางไม่ได้หยุดที่
Factory ค่ะ
brownie ไงนางก็คือลุกลามไปเรื่อยๆเนาะก็จะมีแบบอ่ะ คอนเฟลกคุกกี้นั่นนู่นนี่ซึ่งแบบ
ใช่ค่ะ
มีเยอะมากๆเลยนะครับเต็มไปหมดแต่ว่าวันนี้ตัวแต่วันนี้
ที่ไบร์ทมาเพราะอะไรต้องบอกเออ
คือต้องบอกก่อนว่าเรามาเนี่ยเราอยากมาชิมแค่ชิมได้แค่บางส่วนเพราะว่าไม่ไหวจริงๆนี่สิ่งที่จะชิมบางส่วนวันนี้นะครับก็คือเอาตัวตัวแรกคือ brownie ทุกคนรู้จักอยู่แล้วล่ะแต่นี้เราขออนุญาตเติม brownie ชาเขียวไปหน่อยแล้วกัน เนาะซึ่ง
ไบร์ทชอบ
ซึ่งซึ่ง brownie ต้องบอกก่อน brownie ของพี่อุเนี่ยจริงๆเนี่ยราคาสามชิ้นร้อยอ่ะต้องตั้งตั้ง mindset ไว้ก่อนว่าในคุณภาพราคาสามชิ้นร้อยอ่ะถือว่าคุณภาพดีคุณไปจัดเบรกที่มีงบประมาณจำกัดเราว่าเป็นขนมที่ดีเอางี้แล้วกันแต่คุณจะเปรียบเทียบกับ brownie ชิ้นละเป็นแบบร้อยกว่าบาทเหมือนที่ไบรอันกินที่ลอนดอนที่ตลาดโบโรอันนั้นมันก็คือ
ไม่เหมือนกัน
ก็คือจะต้องแบบตั้ง mindset ตรงนี้ก่อนว่าคุณภาพกับราคาสมกันหรือเปล่าส่วนอันนี้นะครับก็เป็น
อืม
soft cheese พี่อุ๊ขายเท่าไหร่นะตัวเนี้ย
อ่าชิ้นละสามสิบบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ ก็คือตัวนี้มีสามรสนะคะแน่นอนเลยว่าชีสเค้กต้องมี original เนาะ
อืม
แล้วก็ทางร้านของเราโดดเด่นเรื่องช็อกโกแลตเราก็เลยเติมคำเป็น
อืม
milk choc กับ dark chocolate ด้วยซึ่งตัวเนี้ยสองตัวนี้ได้รับความนิยมมากๆค่ะ
อืมก็คือมีจริงๆมันก็ไม่ค่อยไม่สำหรับส่วนตัวเรามองว่ามันก็ไม่ค่อย milk เท่าไหร่นะพี่อูเพราะพี่อูไม่ได้ทำหวาน
ใช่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 
คือบางคนคิดว่า milk มันจะหวานไม่ใช่มันไม่ใช่มิวที่หวานสีมันจะอ่อนแต่ตัว
ใช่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 
dark ก็คือสีจะเข้มกว่า
ต่างกันที่ผงโกโก้เฉยค่ะแล้วก็เราเลือกเป็นช็อกโกแลต แปดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วค่ะ
อืม
ที่ร้านของเราใช้นางพยาบาลนะคะ
อืม
ชอบมากนะคะส่วนตัวชอบนางพยาบาลอูว่ามันกลมกว่า
อืม อืมทีนี้ก็คืออีกอันหนึ่งที่พี่อูเพิ่งออกใหม่ก็คือตัวนี้ฮะ
ใช่ค่ะ
คือตัวนี้เนี่ยเรากินหนแรกเราก็คืออึ้งไปเลยเว้ย คือลักษณะมันอาจจะดูแบบอ่ะ
น่ากลัวเนาะ
คือสีมันอาจจะไม่ได้สวยอ่ะพูดกันตรงๆสีมันดูแบบ
ขมุกขมัว ขอมีดเล็กหน่อยค่ะพี่ไก่ขอมีดเล็กให้เจ๊หน่อยมีดเล็ก
ไม่ได้ขนาดนั้นอ่ะแต่คือเข้าใจไหมว่าตัวเค้กฐานนะเป็นฐานเค้กช็อกโกแลต แล้วข้างบนน่ะ เป็นคัสตาร์ดแล้วก็ราดด้วยคาราเมลที่ผ่านการเคี่ยวมาแล้ว
ใช่ค่ะ
ซึ่งพี่โอมีสองรสคือรสที่เป็น milk choc กับ dark choc แต่เราอ่ะชอบสีดำมาก
ใช่ค่ะ
เราอ่ะชอบสีดำมากเพราะว่า
ทำทำทำเสียงสูงด้วยทำสีดำมาก
ชอบมากเพราะว่าไม่แน่ใจว่าด้วยลักษณะของผงโกโก้หรือเปล่าไอ้ผงสีดำเนี่ยมันทำให้เนื้อเค้กเหมือนเหมือน
ใช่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 
เหมือนมีรูพุนมากกว่าพี่อุ
ใช่ค่ะใช่ไม่เพราะว่า
น่าจะพอมีรูพุนพอมีรูพุนมากกว่าแล้วมันก็เลยดู
แฟตมันน้อยกว่าค่ะ
เออพอมีรูพุนมากกว่าสิ่งเกิดขึ้นคือตัวน้ำคาราเมลอ่ะ
คาราเมลมันซึมเข้าไปข้างใน
มันซึมเข้าไปมันทำให้เค้กเนี่ยมีความฉ่ำต้องบอกก่อนถ้าคนไม่ชอบเค้กแฉะอาจจะไม่แนะนำแต่ถ้าใครชอบเค้กฉ่ำๆเนี่ยสู้ตายเลยจ้ะนี่ก็คือตัว
อือหือ อือหือ
milk choc เนาะแต่ไม่ได้คว่ำดู
หลายๆคนถามว่าซื้อไปไม่เหมือนกันเลยน้องอูอะไรอย่างเงี้ยทำไมเค้กธรรมดาจริงๆแล้วต้องคว่ำก่อนนะคะน้ำคาราเมลอยู่ด้านล่างเดี๋ยวนี้อูจะคว่ำตัวนี้ให้ดูซึ่งตัวนี้ก็ต้องบอกว่าชอบทานเองแหละแต่ตัวนี้มันจะแน่นกว่าเพราะว่า
อืม
fat มันเยอะกว่าค่ะก็จริงๆแล้วตัวอูชอบตัวนี้มากกว่าค่ะอูว่ามันกลมกว่าเพราะว่าเราใช้คาราเมลที่เข้มแต่คำคำว่าเข้มของเราไม่ขมนะนี่นะคะ
ใช่
ก็ตามนี้ได้เลย
อ่ะนางนางชอบสีน้ำตาลแต่ฉันชอบสีดำฉันและลูกค้าหลายๆคนชอบสีดำจ้ะ
ใช่ชอบเราก็ทาน ดำขายดีค่ะขายดีอันดับหนึ่งค่ะคือต้องไปให้สุด แอะแอะรู้แล้วว่าติดมุมนี้ดึงไม่ออก โอเคสวยงามค่ะตัวนี้สวยมากชอบ
นะ ว่า เนี่ยสังเกตว่ามันจะแบบ
ใช่ค่ะนี่ค่ะ นะคะทีนี้น้ำคาราเมลเนี่ยมันก็จะเคลือบ
นี่
อ่าทั้งแป้งเค้กด้วยอะไรด้วยถ้าแต่ก่อนสมัยเราเด็กๆเนาะมันจะเป็นแป้งสีขาวใช่ไหม
อืม
แล้วเราก็จะหลบตัวคาราเมลตัวนี้ใช่ไหมคะแต่ด้วยเวลาเราเปลี่ยนไปอ่ะ
อืม
<laughs> เราก็จะมากินของที่มันขมแปลกไหมตอนแรกหลบขมใช่ไหมตอนนี้ก็
อืม อืม
มากินอะไรที่มันขมแทนละนะคะ
อืม
นั่นแหละค่ะก็เป็นตัวใหม่ของร้านเราค่ะขายดี
เนาะ ขออนุญาตนะฮะพี่อุ๊ติดหน้ากากแล้วนะฮะนี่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 ขอเปิดหน้ากากนะว่าต้องชิมเนาะ
<laughs>
สิ่งที่จะชิมอันแรกอ่ะไม่ชิมไม่ได้อ่ะก็คืออ่ะขออนุญาตนะไม่รู้กล้องจะเห็นใช่ก็คือ brownie เนาะ brownie ตัวของนางนะฮะอ่ะเดี๋ยวจะตัดให้ดูเนื้อเนาะ ก็คือเนื้อจะเป็นเนื้อเนื้อ fudge เนาะ คือ แล้วแต่คนชอบนะคือบางคนจะชอบเนื้อที่มีแป้งเยอะเป็นเนื้อแบบเป็นสไตล์เค้กแต่เราอะเราชอบเนื้อที่แบบความแบบ ละลาย ก็คือกัดปุ๊บมันมีความแบบ ค่อนข้างละลายอะ ค่อนข้างเข้าแต่ยังมีแป้งไม่ยังมีแป้งอยู่แต่ถ้าเข้าไมโครเวฟจะยิ่งละลายกว่านี้
อืมใช่ค่ะ
แต่มันจะไม่ได้ถึงขั้นเป็นเค้ก นี่คือตัวต้นตำรับของนางใครอยากเริ่มต้นนี่คือชาเขียว ชาเขียวเขามีความเป็นลาเต้ มันจะยังออกหวานเพราะ base มันคือบลอนดี้คือตัว white choc งั้นมันจะออกหวานนึงจะไม่เป็นชาเขียวที่ เข้มมากแต่หอม แต่หอม soft cheese กันบ้างนะฮะ เนี่ย กลัวกลัวหก เอาสีที่เข้มที่สุดแล้วก็คือสีดำ ทั้งลูกนะ
กินน่าอร่อยมาก
คือชีสมีความแบบ ข้าวสีดำรสมันจะเข้มแต่รสชีสก็เข้มเว้ย
อืม
คือบางเจ้า รสชีสจะจางไงอันนี้รสชีสก็ยังเข้มยังมีความแบบปึ๊ดขึ้นมา แต่ว่าความเข้มช็อกโกแลตก็คือมีไหมมีแล้วก็ แทบจะละลายในปากเลยอะ คาราเมลของนาง อ่ะดูความฉ่ำ ความเจ็บความฉ่ำนี้ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า เนี่ยเห็นไหม ดูดูจากการล้อแสงไฟคือมันดูดคาราเมลจนน้ำมันฉ่ำมากใครไม่ชอบเค้กแฉะแม่น้ำแต่ถ้าใครชอบเค้กแบบฉ่ำๆอ่ะ จัดเลยจ้ะ
ทำไมพี่อยากกินล่ะไบร์ท อ่า
คือตัวเค้กอ่ะพอมันดูดน้ำคาราเมลอ่ะมันฉ่ำ มันเลยมีความนุ่มมาก ส่วนคาราเมลคือเซ็ตกำลังดีไม่ไม่แข็งแบบไม่แข็งเจลาตินจนเกินไป เนาะ แล้วตัวคาราเมลก็จะมีความแบบ หวานหอมแต่แต่ไม่ใช่หวานแหลม
อืม อือหือ
ถ้าใครเป็นสายแอลกอฮอล์ อาจจะดีดเหล้าลำไปหน่อย
ใช่
ถ้าบางคนชอบนะ
ใช่ใช่ใช่
คือ มันจะมี feel แบบนั้นเลยอะ
ใช่
คือ กินร้านเพื่อนแต่เราก็จะรีวิวตรงๆนะว่าอันไหนได้ไม่ได้อย่างไรเราพูดกันตรงๆ
อือหือ อือหือ
แต่คือ นี่กินแล้วแบบ ดู reaction แล้วกันเพราะช่องนี้ก็เป็นช่องแบบว่า reaction ชัดอะเออว่าอะไรเป็นยังไงเนาะประมาณนั้น ที่จริงมันมีอีกหลายอย่างไม่ร้านนางคุกกี้นางก็มีคอนเฟลกนางก็มีเค้กตัวอื่นๆนางก็มีเว้ยก็คือราคาจะมีหลายๆราคาอย่างตัวเค้กเรากินเมื่อกี้ราคาจะเริ่มพรีเมียมแล้วคือสามร้อยถูกปะ
สามร้อย
คือ loaf หนึ่งสามร้อยถามว่าราคาสูงไหมอ่ะไม่ถูก ถ้าเทียบยี่ห้อ
อือหือ
mass หลายยี่ห้อที่ราคาไม่ถึงสองร้อยพูดตรงๆ
อือหือ
แต่สามร้อยด้วยคุณภาพเท่านี้เราว่าก็ไม่ได้แพงเกินไป รับได้แล้วก็อยู่ในเกณฑ์ที่แบบอืมนะฉะนั้นไงก็ ขอฝาก bakery byau ไว้ด้วยสำหรับใครที่สนใจช่วงนี้กำลังจะกลับมา normal และอนาคตคาดว่าทางห้างน่าจะเชิญนางไปออกบูธตามปกติ
มีบ้างแล้วค่ะ Terminal ทเวนตี้วัน
ตามปกติ
Gourmet Market
ก็ก็อาจจะได้ออกแล้วแต่ช่วงนี้ถ้าใครอยู่แถวอุดมสุขก็แวะมาได้ทุกวันนะฮะมีมีหน้าร้านขนมสดใหม่ทุกวันเยอะแยะด้วย
ขอฝาก bakery นะคะ homemade ที่เราใส่ใจแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นขนมที่ทำจาก inspiration ซะส่วนใหญ่ เราจะทำขนมที่เราชอบทาน นะคะ แล้วก
แล้วรู้สึกขนมเป็นขนมที่เรารู้สึกอย่างเงี้ยคือมันเป็นขนมที่เข้าถึงง่ายไม่ได้ซับซ้อนมาก
็ ใช่ค่ะใช่ค่ะคือจริงๆแล้วมันเป็น basic ขนมบาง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 หลายๆเมนูจริงๆมันเป็นคลาสสิก bakery เนาะที่ทุกคนอาจจะเคยได้ยินมาแล้วค่ะแต่ว่าอูเนี่ยได้เอา
อืม อืม
ความคลาสสิกนั้นนะคะมาปรับกับช็อกโกแลตยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยค่ะร้านเปิดทุกวันค่ะเก้าโมงถึงสองทุ่มทุกวันที่หนึ่งหกศูนย์อุดมสุขยี่สิบห้าค่ะมี Facebook มี ไอ จี ก็คือ Bakery by Au นะคะ
นะครับโอเคไงก็ฝากไว้ด้วยนะสุดท้ายนี้สำคัญก็ฝากติดตามช่องทางของ Eat Around Bryan ด้วยนะครับทั้ง Facebook Fanpage YouTube Channel แล้วก็ Instagram ด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ อี พี หน้า Bryan จะพาคุณไปกินที่ไหนอย่างไรโปรดติดตามกันด้วยวันนี้ไปก่อนนะครับลาไปกับพี่อูแล้วกันครับสวัสดีครับ